แต่ตอนนี้พ่อค้าเขาไอเดียเขาแจ่มแจ่มคุณเขาดัดแปลงรถกระบะเนี่ยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเคลื่อนที่
ทำไมล่ะ ค่ะ
ไปหาลูกค้าดีกว่านะเอออะไรแบบนี้
อ๋อ ไปหาลูกค้าถึงที่เลยอย่างนี้
นี่ ใช่เปลี่ยนที่ขายสะดวกนะฮะเข้าถึงลูกค้าด้วย
ค่ะ
ขอให้บอกเถอะคุณลูกค้าอยู่ที่ไหนนะเดี๋ยวแม่ไปเองจัดการเองเลยถึงที่เลยนะครับอันนี้ที่ตลาดนัดควนสตอนะครับตำบลกระบี่ใหญ่อำเภอเมืองกระบี่จะมีรถกระบะดัดแปลงเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อว่าบังก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเจ้าเด็ดเจ้าดัง
ค่ะ นี่
นะครับ
ค่ะ
จอดขายอยู่มีพ่อค้าแม่ค้าและลูกค้าในตลาดนัดเนี่ยแวะเวียนมาอุดหนุนกันได้ต่อเนื่องเลย
จอด ใช่เลยค่ะ คุณกมลวิทย์นะคะ เจ้าของร้านเนี่ยเล่าว่าเป็นคนจังหวัดมุกดาหารเรียนจบช่างอิเล็กทรอนิกส์และทำงานในกรุงเทพนะคะ
อืม
รู้จักแฟนทาง Facebook จึงตกลงปรงใจ เออ ย้ายมาอยู่ด้วยกันกับบ้านแฟนดีกว่า ในตำบลเขาทองอำเภอเมืองกระบี่นะคะ จากนั้นเนี่ยก็เรียนรู้สูตรก๋วยเตี๋ยวไก่มะระจากเพื่อน แล้วก็นำมาดัดแปลงรสชาติเป็นสูตรเฉพาะ น้ำซุปของเขาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเข้มข้นมากๆ เริ่มขายบนสามล้อพ่วง แต่ว่าไม่สะดวกเห็นว่ารถกระบะเก่าของญาติจอดทิ้งไว้อยู่
อืม อืม
ก็เลยขอมาแล้วก็ออกแบบดัดแปลงเอง ใช้งบ เจ็ดหมื่น บาทในการปรับปรุง ขับไปจอดขายที่ไหนก็สะดุดตา เพราะว่าตกแต่งเนี่ยเป็นเคาน์เตอร์ขายก๋วยเตี๋ยว จัดวางตู้โชว์ หม้อน้ำซุป จุดวางเครื่องปรุงต่างๆ ได้อย่างลงตัวเลยนะคะ มีทั้งก๋วยเตี๋ยวไก่เนื้อแล้วก็ซีฟู้ดราคาของเขาก็จะอยู่ที่
อืม
ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ บาทค่ะ
เขาจะขายแบบนี้ย้ายไปจอดขายตามตลาดนัดต่างๆนะฮะคุณแม่คุณพ่อครับทั้งในพื้นที่ตำบลอ่าวนางและก็เขตเทศบาลเมืองกระบี่
ใช
นะครับก็ต้องดูเวล่ำเวลาเขาว่าเขาไปขายตรงไหนบ้างเพราะลูกค้าประจำก็อาจจะรู้กันแล้วเนาะ
่ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าขาจรถ้าอยากจะลองชิมนะครับก็ลองแวะกันไปได้นะครับลูกค้าประจำบอกว่าอุดหนุนมาตั้งแต่ขับรถสำล้อพ่วงขายอ่ะประทับใจในรสชาติแล้วก็การันตีความอร่อยอร่อยแน่นอน
นี่
มีเบอร์โทรไว้ให้ด้วยนะครับคุณลองโทรสอบถามก่อนนะ
ร้อยเลย ค่ะ
เดี๋ยวให้แอดมินปักหมุดไว้ให้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวเผื่อเขาไปอยู่ที่ตลาดนัดนู้นเราไปตลาดนัดนี้เราก็ไม่เจอ
ใช่ รู้ไว้ก่อน
หรือเขาไปอยู่ตลาดนัดนี้เราไปตลาดนัดโน้นเราก็ไม่เจอ
เราไปตลาดนั้นนู่นเราก็ไม่เจอ
<laughs> จะพูดเพื่อ
<laughs> ไม่รู้
จะพูดเพื่อแต่เดี๋ยวแอดมินปักหมุดไว้ให้อ่ะ
อ่ะ ใช่เลยค่ะ จะพาพ่อพ่อแม่แม่นะคะ พาไปชิมซอยจุดีกว่า ซอยจุหน้าเขียงนะคะ ร้านแซ่บของที่ยโสธรค่ะ ลูกค้าเนี่ยเขาบอกกันต่อปากปากต่อปากเลยว่าโอ้โห
อืม
ร้านนี้เนี่ยอร่อยมากนะคะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านป่าหญ้าคาเฟ่แพะอ่ะทุกคนอาจจะสงสัยทำไมถึงชื่อร้านนี้เดี๋ยวหนูจะอธิบายให้ฟังนะคะ แต่ว่าอธิบายก่อนว่าเป็นร้านลาบเพียงแห่งเดียวของจังหวัดยโสธรนะ
อืม
ที่มีเมนูชุดขันโตกหรือว่าชุดซอยจุหน้าเขียงนะคะ โดยที่เขาเนี่ยเตรียมวัตถุดิบทั้งเนื้อวัวสด ตับวัวเครื่องใน
อืม อืม
เพี้ยและก็ดีวัวนะคะพร้อมกับอุปกรณ์เครื่องปรุงและก็ผักสดเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้หั่นเนื้อเองปรุงเองแล้วก็ทำน้ำจิ้มเองได้ตามใจชอบเลยนะคะ
อืม
รวมทั้งเตาถ้าเกิดว่าต้องการปรุงสุกราคาเริ่มต้นที่สองร้อยเก้าสิบเก้าไปจนถึงสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะซึ่งจะมีเนื้อวัวเนี่ยหนึ่งกิโลนอกจากนี้ยังไม่พอนะคะยังมีเนื้อสไลด์ย่างเนยแล้วก็เมนูเนื้ออีกหลากหลายเลยซึ่งลูกค้าเนี่ยเขาบอกว่าติดใจมากเลยแล้วก็บอกปะบอกกันปากต่อปากแล้วก็กลับมาชิมกันอย่างต่อเนื่องเลย
อืม
คุณชาตรีศรีไพรนะคะเจ้าของร้านเล่าว่าครอบครัวเนี่ยทำเขียงเนื้อจึงต่อยอดเปิดร้านลาบในบ้านเพื่อเพิ่มรายได้โดยทำซุ้มนั่งริมนาจัดชุดให้ปรุงเองรับประกันความสดใหม่ด้วยอิ่มแล้วก็ไปป้อนหญ้าแล้วก็ถ่ายรูปกับแพะได้เพลินๆอีกด้วยนะเขาถึงได้ชื่อว่าร้านป่าหญ้าคาเฟ่แพะนั่นเองเพราะเราก็จะได้
อืมครับผม
เออ ใช่ค่ะนะคะแวะไปได้ที่ร้านป่าหญ้าคาเฟ่แพะตำบลทุ่งแต่ทุ่ง
แต่ แต่
แต่นะคะอำเภอเมืองยโสธรนะคะ
อืม เออ
Facebook ป่าหญ้าคาเฟ่แพะหรือว่าร้านเนี่ยจะหยุดทุกวันแพะ
แพ้
แห่ทุกวันแกะ
แพ้
แห่ทุกวันพระต่างหากเรา
<laughs>
<laughs> เพราะว่า หยุดชำแหละเนื้อเออ
แม่
สักหน่อยสักหน่อย
ลูกสาวใครเนี่ยมันช่างตลกฉันเนี่ย
ไหนๆก็เพี้ยนตั้งแต่เช้าแล้วก็เพี้ยนไปถึงที่สุด
เออ อยู่ทุกวันพระนะครับเพราะว่าเขาไม่ไม่ไม่ทำเนื้อจริงๆนะ
ค่ะ
ตามวิถีของคนไทยเราบางทีก็จะหยุดนะครับในวันนั้นนะฮะเพราะว่าเนื้อเป็นสัตว์ใหญ่
ถูกต้อง ใช่ ใช่เลยค่ะ
แต่ว่าเขาทำนะรับประกันความอร่อยแล้วก็ความสด